ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา มีการนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์หรูมาประกอบในโรงงานที่ได้รับอนุญาตจากกรมสรรพสามิตถึง 89 โรงงาน และจากสถิติในปี 2553 เพียงปีเดียว มีรถยนต์แจ้งจดประกอบขอทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบกมากถึง 9,000 คัน ซึ่งรถยนต์เหล่านี้มีราคาต่ำกว่ารถที่นำเข้า โดยตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง ราว 20-30%
แต่กรมสรรพสามิตกลับไปดูบ้างหรือเปล่าว่าไอ้รถยนต์นำเข้ารถหรูนำเข้าพวกเนี้ย เสียภาษี 200% น่ะเขาสำแดงการซื้อมาน่ะ เท่าไหร่ เพราะว่าไอ้ภาษี 200% เนี่ยสมมุติว่าคุณซื้อ1ล้านคุณต้องเสียภาษี2ล้านบาทเพราะว่าจัดเก็บ 200% ทีนี้คุณจัดเก็บรถพวกนี้ เขาสำแดง ราคาซื้อให้คุณมาถูกต้องหรือเปล่า ราคาเป็นจริงหรือเปล่าอยากให้กลับไปดูตรงนั้นด้วย
เมื่อกุมภาพันธ์ปี 2555 ที่ผ่านมา กระทรวงคมนาคม กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงการคลัง ได้แก้ไขปัญหารถยนต์จดประกอบ โดยให้กรมขนส่งทางบกพิจารณาออกกฎหมายเพิ่มเติม และงดจดทะเบียนรถยนต์จดประกอบภายใน 30 วัน ทางกระทรวงพาณิชย์จะพิจารณาออกกฎกระทรวง ห้ามนำเข้าชิ้นส่วนใช้แล้วของรถยนต์ เพื่อนำมาประกอบเป็นคันในประเทศ ให้กรมสรรพสามิตตรวจสอบเอกสารชิ้นส่วนรถยนต์ที่นำเข้ามาประกอบเป็นคันอย่างเข้มงวด รวมถึงการกำหนดภาษีของรถยนต์จดประกอบ ให้มีความเหมาะสมกับราคาขายในท้องตลาด
จริงๆไม่ใช่เป็นการยกเลิกนะมันเป็นเรื่องของการปรับปรุงไอ้กฎกระทรวงแค่นั้นเอง จริงๆแล้วเรื่องนี้ที่เรื่องนี้มีที่มามาจากไหน เป็นเรื่องของมติครม.ออกมานะครับทำไมถึงมีมติครม.ออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เพราะว่า ทางผู้ประกอบ รถยนต์หรือผู้ผลิตรถยนต์ภายในประเทศเราเนี่ยเขาได้รับความเสียหายจากการจดทะเบียนรถประกอบเหล่านี้ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชาชนหันไปซื้อรถจดประกอบกันเยอะมากราคาถูกกว่ารถในประเทศค่อนข้างเยอะ นะครับโดยเอาเป็นรถพวกนี้มาจากไหนก็เป็นการสั่งชิ้นส่วนอุปกรณ์รถเก่าจากต่างประเทศเข้ามา แล้วก็มาประกอบภายในประเทศ เสียภาษีสรรพสามิต แล้วก็มาจดทะเบียนในกรมการขนส่งทางบก ปรากฏว่าราคาที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาซื้อเนี่ยถูกกว่าซื้อรถที่ผลิตภายในประเทศค่อนข้างมากค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่นิยมทำให้ตรงนี้ผู้ที่เขาเสียภาษีโดยถูกต้องผลิต รถยนต์ขายในประเทศโดยถูกต้อง การค้าเขาเสียหาย ก็ไปสู่การร้องเรียนถึงทางครม.ครม.ก็เลยมีมติตัวนี้ออกมาว่ารถเหล่านี้สมควรจะให้งดจดทะเบียน รถประกอบ
อีกด้านหนึ่งของกลุ่มชมรมรถยนต์จดประกอบ พวกเขาได้ยืนยันว่ารถจดประกอบทำถูกตามขั้นตอนกฎหมายของกรมสรรพสามิต เพราะกรมสรรพสามิตเป็นผู้ออกใบโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศไทยให้ ซึ่งที่ผ่านมารถยนต์จดประกอบจ่ายภาษีให้กรมสรรพสามิตมากเป็นอันดับ2รองจากเหล้าและบุหรี่ นายอเนกนพรัตน์ชาวบ้านกลาง อดีตประธานชมรมรถยนต์จดประกอบ บอกว่านโยบายที่กรมสรรพสามิตออกมานี้เป็นการกลั่นแกล้งรถยนต์จดประกอบ ซึ่งกรมสรรพสามิตเองที่เป็นผู้ให้ตั้งใบประกอบรถยนต์ และจัดเก็บภาษีไปเป็นหมื่นล้านเมื่อปี 2552 แต่กรมสรรพสามิตกลับออกมาประกาศว่ารถยนต์จดทะเบียนเป็นธุรกิจสีเทา หลีกเลี่ยงภาษี
จริงๆแล้วผมอยากให้รัฐบาลคิดให้ดีก่อนนะครับว่าการยกเลิกโรงงานจดประกอบเนี่ยตอนคุณอนุญาตให้เขาจัดตั้งโรงงานเนี่ย ทุกโรงงานต้องมีระเบียบ ของกรม อุตสาหกรรม ทุกอย่างการจัดตั้งโรงงานก็คือการลงทุนที่ไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาท ที่จะต้องลงทุนเพื่อให้ถูกระเบียบของกรมอุตสาหกรรมและก็ใบอนุญาตของกรมสรรพสามิต จะออกให้ได้เมื่อคุณมี ระเบียบการตามระเบียบโรงงาน ถึงจะออกให้ได้แล้วก็พออนุญาตให้เขาออกให้เขาแล้วว่าคุณจะปิดเขา โดยที่คุณยังไม่ได้บอกเลยว่าหนึ่งคุณผิดข้อหาอะไรสอง มันผิดกฎหมายตรงไหนคุณต้องบอกมาให้ได้ก่อน สาม คุณดูแน่ชัดหรือยังว่าพวกเราผิดกฎหมายหรือหลีกเลี่ยงภาษีตรงไหน
รถยนต์จดประกอบโดยนำอะไหล่รถยนต์จากต่างประเทศเข้ามาประกอบแล้วเสียภาษีอย่างถูกต้อง หรือเป็นการเอาเปรียบตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ รัฐบาลจึงมีการแก้ไขกฎหมายห้ามจดรถยนต์จดประกอบนี้ แต่หากมองกลับไปทบทวน มาตรการที่รัฐบาลกำลังดำเนินการขณะนี้ ซึ่งรถยนต์ที่ประกอบเสร็จและรอเสียภาษีกว่า 3,000 คัน เฉลี่ยอยู่ที่คันละ 500,000 บาท รัฐบาลจะต้องสูญเสียรายได้ 1,500 ล้านบาท และโรงงานประกอบรถยนต์ต้องปิดตัวลง พนักงานตกงานกว่าหลายพันชีวิต